สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Fit Food แล้วก็ส้มโอนะคะ วันนี้ชวนมาทำเครื่องดื่มสุขภาพเมนูอร่อยจากมังคุดค่ะ เมนูน้ำมังคุดปั่น นำมังคุดมาล้างให้สะอาดนะคะ แกะเนื้อออกค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปในเครื่องปั่น สูตรวันนี้ใช้เนื้อมังคุดห้าผลค่ะ หลายคนอาจจะกลัวว่าการปั่นทั้งเมล็ดจะฝาดไหม ไม่มีความฝาดเลยนะคะ สูตรนี้ทั้งอร่อยแล้วก็สดชื่นค่ะ แกะเนื้อมังคุดใส่ลงไปในเครื่องปั่นห้าผลนะคะ จากนั้นก็เติมน้ำแข็งบดค่ะ หนึ่งถ้วย ตามด้วยน้ำเปล่าอีกประมาณ ยี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็น้ำผึ้ง หนึ่งช้อนโต๊ะ ปิดฝาแล้วก็ปั่นให้ละเอียดนะคะ จนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ เทใส่แก้วดื่มได้ทันที เราก็จะได้เครื่องดื่มน้ำมังคุดปั่น ทั้งสดชื่น อร่อย แล้วก็มีประโยชน์ ไม่มีความฝาดเลยสักนิดนะคะ มังคุดมีวิตามินซีสูง ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันหวัด แล้วก็ยังอุดมไปด้วยวิตามิน เอ ช่วยบำรุงผิว ในเนื้อมังคุดมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงด้วยนะคะ ช่วยต้านการอักเสบ ลดความเสี่ยงของโรคเรื้อรังต่างๆ มีกากใยสูง ช่วยเรื่องระบบขับถ่ายดีด้วยค่ะ น้ำมังคุดปั่นให้ความรู้สึกสดชื่น ผ่อนคลาย ทานมังคุดเป็นประจำก็ช่วยให้มีสุขภาพจิตดี อารมณ์ดีค่ะ มาลองทำทานกันดูนะคะ และฝากติดตามเมนูใหม่ๆจากช่อง Fit Food ด้วยนะคะ ครัวเล็กๆที่บ้าน ทำทานง่ายๆ by Fit Food ขอบคุณมากค่ะ